เปิดบริษัทแล้วไม่รับผิดชอบบอกแม่ทีมทำเองเพอเจอร์ แล้วใครเป็นคนติดต่อให้แม่ทีมไปออกรายการทีวีอ่ะก็ไม่ใช่พวกแกเหรอ ปีเตอร์เป็นคนประสานงานหมดแหละ มีข้อความหมดแหละทุกรายการเอาไหมล่ะดูไหม ปีเตอร์กับพอลอะ ตัววางแผนทุกอย่างแหละ ซื้อรายการทอล์กโชว์ก็ปีเตอร์กับพอลเป็นคนติดต่อ รู้หมด ไปเร็วกันแดด คุยกับคนที่แบบ คุยไม่รู้เรื่องผมว่าเลิกคุยอะ <coughs> ถึงขนาดต้องให้คนซื้อของก้มลงกราบตีนนี่ก็ไม่ไหวแล้ว เรื่องธุรกิจเราไม่ได้มีปัญหาเลยเรื่องหุ้นมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องของอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรากำไรดีจะตาย เออ แต่บางทีคนเขาอยากจะขายออกมันก็ตกก็ปล่อยเขาขายไป หุ้นมันมีลงมันก็มีขึ้น ไปเร็วๆทุกคน บอสจะพูดจะทำอะไรก็นึกถึงผู้ถือหุ้นบ้างนะคะไม่เห็นเป็นไรเลย หนูเป็นคนหน้าขาวใสอยู่แล้ว มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับกดตะกร้าไปไปซื้อไปซื้อสินค้าสิ อยากให้หุ้นขึ้นต้องซื้อสินค้าเยอะๆกดซื้อกันแดดแล้วขอบคุณนะครับ ไปเร็วๆทุกคน ซื้อกันแดดแล้วครับขอบคุณนะครับ แก้ฝ้าอยู่ข้างล่างครับ เร็วๆทุกคน ห้าสี่สามสองกดตะกร้าครับ อุ๊ยเร็วๆทุกคน <coughs> เอาใครไม่ได้กันแดดจบเลยนะ หลินโดนด่าหนักมากเลยครับบอสสงสารน้อง เอากันแดดเร็วๆอีกสิบหลอดเราไปละ กันแดดอีกสิบหลอดไป โลชั่นหอมติด มากค่ะขอบคุณนะครับ มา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  เร็ว เร็ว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 ใครยังไม่ได้ ตัวนี้คือตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย Miracle Lifting อุดหนุนกันเร็วๆครับ Miracle Lifting สามร้อยยี่สิบแปด บาท last minute <coughs> ไซส์ใหญ่ สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ใช้เช้าเย็นนะครับหน้าใสกิ๊ก รูขุมขนกระชับ เออ หน้าใสกิ๊กรูขุมขนกระชับ หน้าไบรท์หน้าใสหน้าสว่าง สารสกัดนำเข้าจากฝรั่งเศส สเปนสวิสอเมริกาและญี่ปุ่น สามร้อยยี่สิบแปดบาท last minute แล้วเร็ว ใครอยากหน้าใสหน้าดีใครที่ใช้แล้วรีบซื้อเลย เร็วเร็วทุกคน เร็วเร็วทุกคน กำลังซ้อมอยู่นะครับ สามร้อยยี่สิบแปดบาทใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ อ่ะใครทันก็ขอให้โชคดีก่อนที่จะเพิ่มราคาอีกห้าสิบบาท แก้ฝ้าตะกร้าไหนนี่เดี๋ยวหาให้ นี่แก้ฝ้าตะกร้านี้ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าได้สองหลอด ไป ยืนหนึ่งเลยฮะแก้ฝ้าของเรายืนหนึ่ง ปารากวัยสวยดีครับ เปิดตึกใหม่วันที่สิบแปดตอนค่ำๆนะครับ แวะมาส่งกำลังใจให้บอสขอบคุณนะครับ ใช้ดีมากสั่งแล้วขอบคุณนะครับ สองพัน คนดูเร็ว เอาอันนี้ไปก่อน Miracle Lifting อ่ะใครที่กดแล้วชำระด้วย ชำระเร็วๆทุกคน ตุนได้ตุนเลยไม่มีสารกันบูด ไม่ใส่พาราเบน ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ใส่น้ำหอม มา มันคือ the best มันคือ the best ใครที่ใช้ยี่ห้ออื่นมาเยอะยังไม่พอใจ ไม่ใสจริงไม่สว่างจริง มาลอง ซื้อไปอันเดียวพอได้รับปั๊บใช้เลยนะ หยุดใช้ของคนอื่นก่อน เช้าเย็นเช้าเย็นแล้วดูซิว่าชอบไหม เร็วทุกคนกดเร็วๆกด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 สองพันคนดู ห้าสี่สามสอง อุ้ยเร็วๆทุกคน อ่ะกันแดดเหลือห้าอันสุดท้าย กันแดดเหลือห้าออเดอร์ สองร้อยได้สองหลอดป่ะกดไปเถอะ กดให้คนนู้นคนนี้ได้ใช้ด้วย เร็วๆทุกคน กันแดดใช้ดีมาก ห้าสี่สามสองไปทุกคนเร็วๆ เร็วทุกคนมา อ่ะห้าออเดอร์สุดท้ายจะลงแล้ว สองพันหนึ่งร้อย คน กันแดดเนี่ยไม่ว่าภาคไหนก็ต้องใช้หนัก เพราะกันแดดของเราใช้ดีมาก ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะหรอก ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะเลย ถูกกว่าร้านสะดวกซื้อ ที่คุณจะต้องไปหาซื้อแบบยี่ห้อโนเนม แล้วเป็นครีมเหนอะๆถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้เป็นเป็นแบบ cosmetic แบบโอ้โห เป็นเซรั่มอย่างดีทุกคน เอาไปเหลืออีกห้าห้าชุดสุดท้าย ไปทันขอให้เฮง
อืม
เร็วทุกคน
ยัง ยังไม่ผ่าน
มา กันแดดสองร้อยนาทีสุดท้ายได้สองกล่อง ใครได้ขอให้โชคดี มันมันเอาเก็บไปได้สองปีไม่มีสารกันบูด ไม่ต้องแช่ตู้เย็น และไม่ต้องเขย่าด้วย
แปดฝ้ายไปจีน
มันเป็นเซรั่มฮะ
ฝ้ายไปจีนสิบแปดค่ะ
ไปวันที่สิบแปดเลย ไฮไฮโซ ฝ้ายไปโกยเงินที่จีนนะ ของเราก็เหลืออีกสองคิวเองนี่ก็จะเสร็จละหยดฝนนะ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ทุกคนเอากันแดดไปก่อนเร็วๆ หยดฝนกลิ่นสนิมจะปิดกล้องแล้วนะทุกคน เร็วทุกคน กันแดดผิวแพ้ง่ายต้องใช้ของเราเท่านั้น เพราะเราไม่เคยมีใครแพ้ เราไม่หนาไม่ตึบไม่ตับไม่เลอะไม่เทอะไม่วอก ไม่เหนียวไม่มัน ไม่มีสารกันบูด ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์มันก็ไม่มีใครแพ้แล้ว สั่งซื้อมิราเคิลแล้วครับมิราเคิลราคาเดิมนะ รีบซื้อเร็ว มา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  เร็วเร็ว